สวัสดีครับ ผมพระสมบัติสุนทร เรียนแผนกคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน วันนี้ผมจะมาสาธิตในการเปลี่ยนแบ็กกราวด์หรือว่าลบภาพพื้นหลังในแอป Photoroom นะครับ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ในเมื่อเปิดเข้ามาหน้าแรกนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปที่เพิ่มรูปนะครับ เนี่ยตรงหมายบวกเลยครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกรูปทั้งหมด จากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปดูรูป แล้วก็กดที่ดูทั้งหมด จากนั้น แล้วก็เลือกรูปที่ชอบนะครับ ผมขอ เอารูปนี้แล้วกันนะครับ เอารูปที่ตอนผมบวชนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอให้มันเจนนะครับ หลังจากที่ลบรูปพื้นหลังแล้ว เราก็จะมาเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ จากนั้นแล้วก็เลื่อนหาได้เลยครับ เลื่อนหาไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ น่าจะไม่ชอบ ตัวไหนดีนะ อ๋อ เดี๋ยวเอารูปนี้ก็แล้วกันนะครับ รูปนี้ผมเลือกเป็นรูปนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดส่งออกได้เลยครับ หลังจากที่เราส่งออกเสร็จนะครับ มันก็ จะมาอยู่ในที่ รูปของเราเลยนะครับ เราก็กดเข้าไปเนี่ย ยังไง มาแล้ว มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม